คุณเคยเงยหน้ามองท้องฟ้าไหม เมฆธรรมดา บางครั้งก็ดูเป็นรูปสัตว์หรือภูเขา แต่สำหรับเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่ง ผู้คนกลับเห็นใบหน้าของคนตาย ลอยอยู่บนฟ้า จ้องลงมาอย่างตั้งใจ มิ้น หญิงวัย 32 ปี ทำงานประจำในเมืองเล็กๆ ระหว่างทางกลับบ้าน เธอเห็นกลุ่มคนยืนจ้องฟ้ากันอยู่ เมื่อเธอเงยหน้าตาม ก็เห็นเมฆก้อนใหญ่ผิดรูป โครงหน้าเหมือนชายวัยกลางคนที่เพิ่งเสียชีวิตเมื่อคืน เจ้าของร้านที่เธอเคยไปซื้อของบ่อยๆ ดวงตาเมฆเหมือนกำลังกระพริบช้าๆ และรูปร่างมันเหมือนเกินไป จนคนในเมืองเริ่มกระซิบกันว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ วันแรก เมฆยังนิ่ง แต่วันถัดมา เมฆใบหน้าเริ่มเอียงลง เหมือนกำลังจ้องพื้นเมืองแบบตั้งใจ ผู้ใหญ่หลายคนในชุมชน เริ่มถ่ายรูปฟ้า แต่ไม่กล้าโพสต์ เพราะกลัวจะมีคนหาว่าเพ้อ คืนนั้น มิ้นเห็นเมฆผ่านหน้าต่างห้องนอน รูปหน้า เมฆเหมือนกำลังเลื่อนต่ำลงเรื่อยๆ และดูเหมือนกำลังจ้องที่ห้องของเธอโดยตรง
ในเวลาไม่กี่วัน ใบหน้าเมฆบนฟ้าเพิ่มจาก1เป็น2เป็น5แต่ละหน้าเหมือนคนที่เพิ่งตายไปทีละรายในเมือง ผู้ใหญ่เริ่มลาออกจากงาน บางบ้านย้ายหนีทั้งครอบครัว บรรยากาศทั้งเมืองกลายเป็นความเงียบงันปนหวาดกลัว มิ้นสังเกตว่าใบหน้าทั้งหมดกำลังก้มลงต่ำกว่าเดิม และค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาใกล้ใจกลางเมืองมากขึ้น เหมือนกำลังค้นหาใครบางคนอยู่ คืนหนึ่งฟ้าดับสนิท ไฟทั้งเมืองตก และลมก็หยุดอย่างน่าประหลาด ซึ่งเป็นสัญญาณของบางอย่างที่กำลังมา ทันใดนั้น ใบหน้าเมฆทั้งหมดส่องแสงจางๆจากด้านใน เหมือนมีดวงตาใหญ่เรืองอยู่ในหมอก มิ้นเดินออกมาหน้าบ้านกับเพื่อนร่วมงาน พวกเขาเห็นภาพที่อาจไม่ลืมตลอดชีวิต ปากเมฆค่อยๆเปิดออกเป็นโพรงมืดขนาดมหึมา คล้ายถ้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุด พร้อมเสียงลมหายใจยักษ์ดัง ฮูฮูฮูแรงลมมหาศาลดูดต้นไม้ สิ่งของและผู้คนขึ้นฟ้า หลายคนปลิวขึ้นไปราวกับหุ่นไร้น้ำหนัก มิ้นถูกแรงลมยกตัวขึ้น ลอยสูงจนแทบชิดเมฆ เพื่อนของเธอคว้าเท้าไว้สุดแรง ลากเธอกลับลงมาได้แบบเฉียดตาย ก่อนประตูเมฆจะปิดลง และกลืนทุกอย่างที่สู่ไป เธอเห็นเงาคนจำนวนมากลอยอยู่ในโพรงนั้น เหมือนพวกเขาติดอยู่ในโพรงนั้นตลอดไป เช้าวันถัดมา เมฆรูปใบหน้าทั้งหมดหายไป ท้องฟ้าเหมือนปกติ แต่เมืองไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เงียบ ราวเมืองร้าง หลายคนสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอย รวมถึงคนที่มิ้นเห็นถูกดูดขึ้นฟ้าเมื่อคืน ตอนที่มิ้นเงยหน้ามองท้องฟ้าอีกครั้ง เธอเห็นเมฆเล็กจุดหนึ่ง มีรูปร่างเป็นใบหน้าเล็กจิ๋วกำลังจ้องมาที่เธอเพียงคนเดียว และทุกครั้งที่เธอออกจากบ้าน ใบหน้านั้นจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังเข้ามาใกล้ทีละก้าว ในวันที่ฟ้ามีเมฆก้อนเดียว และเมฆก้อนนั้นกำลังสบตาคุณพอดี อย่าหันกลับไปมองมัน เพราะคุณอาจกำลังถูกเลือกให้เป็นรายต่อไป